วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไอเทมเที่ยวกันอีกแล้ว ชื่อว่า Lowepro GearUp Case Large หน้าตาเป็นแบบนี้ มันก็คือกระเป๋าจัดระเบียบเอาไว้ใส่พวกของอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอะไรเงี้ยจัดระเบียบให้มันสามารถหยิบใช้ได้สะดวก แล้วก็กันกระแทกให้กับอุปกรณ์ของเราด้วย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูดีไซน์กันดีกว่า มันก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมขนาดกว้าง สิบหก เซนแล้วก็ยาว ยี่สิบห้า เซน ความสูงจะอยู่ที่ หก เซน เนื้อผ้ามันจะออกลื่นๆ เป็นลายตารางตาราง จะบุกันกระแทกเนี่ยรอบๆนี้เลย รอบๆด้านข้าง แล้วก็ด้านใต้ เนี่ยตรงเนี้ยบุกันกระแทก แล้วก็มีหูอยู่สองหูตรงนี้ เอาไว้ให้เราแบบเอาอะไรมาเกี่ยวมันเงี้ย ให้มันเป็นพวงเดียวกันก็ได้ แล้วก็ซิปในการเปิดฝากระเป๋านะ จะมีสองอัน ที่จับซิปก็จะเป็นเชือก แล้วก็มียางหุ้มที่จับซิปยาวๆแบบนี้ ซึ่งที่จับซิปสองอันเนี่ย มันจะมีความดีงามอยู่อย่างหนึ่ง เวลาที่เราเปิด เราสามารถเลือกเปิดด้านใดด้านหนึ่งได้ แล้วก็หยิบอุปกรณ์ของเราออกมาแบบนี้ได้ ไม่ต้องเปิดทั้งหมดอ่ะ เนี่ยเป็นว่ามันก็มีประโยชน์ดี อาจจะเปิดด้านนี้อ่ะ หยิบแค่อันนี้ก็หยิบออกมา เป็นซิปสองด้าน ส่วนฝากระเป๋า ฝากระเป๋าเนี่ยมันจะเป็นฝาใสๆแบบนี้ มันก็ทำให้เราสามารถมองเห็นอุปกรณ์ว่าเราอ่ะเก็บอะไรไว้ตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นอะไรที่เราอยากจะหยิบใช้ง่ายๆเร็วๆอ่ะ แล้วเราอยากจะมองเห็นมัน เราก็เก็บไว้ด้านบนตรงนี้ เนี่ยเราก็จะเห็นหมดเลยว่าอะไรวางไว้ตรงไหนเรียงไว้เงี้ย เวลาเราอยากจะเปิดหยิบแล้วก็จะเปิดแค่นี้แล้วก็หยิบขึ้นมานะแล้วก็ดีไซน์เป็นไอคอน gadget ต่างๆ ตรงนี้เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับกล่องของเรา เป็นรูปเมาส์ รูปสาย รูปกล้อง รูปหูฟังอะไรเงี้ย เป็นว่ามันน่ารักดี แล้วก็เขาจะมีหูจับตรงนี้ด้วย เนี่ย เป็นสีส้มทำจากผ้าเหมือนกัน เขาก็จะเอาไว้ให้เราเนี่ยสามารถเกี่ยวหิ้วอย่างนี้ได้ อ่ะ เราไปดูช่องใส่ของด้านในกันดีกว่า เปิดให้ดู แล้วก็เปิดฝาออกมานะ อันแรกที่จะเจอก็คือมันจะเป็นแผ่นแบบเนี้ยถอดออกมาได้ เป็นแผ่นที่มีอยู่สองด้าน ด้านแรกเนี่ยจะมีอิลาสติกทั้งหมดสามแถว แล้วก็เย็บเป็นช่องๆทั้งหมดสี่ช่อง อันนี้มันก็เอาไว้ให้เราสามารถเอาพวกสายอะไรมาหนีบแบบนี้ได้ แล้วเวลาดึงออกมาใช้เนี่ยมันก็ดึงง่ายๆ เวลาจะเก็บกลับแล้วก็แค่เสียบมันลงไปอย่างเงี้ย แล้วมันก็ทำให้พวกสายชาร์จหรือว่าสายไมค์ของเราที่มันเป็นเส้นยาวๆเงี้ยมันเป็นระเบียบ เราสามารถเหน็บมันลงไปได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวอะไรมารัดอีกแล้ว เพราะมันก็รัดในตัวของมันเองอยู่แล้วแบบเนี้ย เวลาใช้ก็ดึงออกมาแล้วก็คลี่มันออกมาเลยเงี้ยมันก็ง่าย ส่วนอีกด้านนึงของไอ้แผ่นเนี้ยก็จะเป็นกระเป๋าที่แบ่งออกเป็นสองช่องแบบนี้ เดี๋ยวเป็นเปิดให้ดู ตัวที่ล็อกกระเป๋าจะเป็นเวลโคร เวลาดึงก็จะควักแควกเนี้ยมันก็เปิดง่ายดี แล้วก็ตัวกระเป๋าจะมีความบุนิ่มนิดหน่อย ไม่ได้หนามากนะ แต่ว่ามันจะมีความนิ่มๆอยู่ ไอ้ตรงเนี้ยก็สามารถเอาไว้ใช้เก็บพวกกล้องเล็กๆก็ได้ อย่างตัวนี้เป็นกล้อง Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย ก็สามารถใส่ได้ตรงนี้ ที่ยังเหลือๆอะไรเนี่ย ก็เก็บกล้องเล็กๆตรงนี้ก็ได้หรือว่าช่องอีกด้านนึงซึ่งเหมือนกันนะนะเบนก็ลองทดสอบเก็บ ดี เจ ไอ Osmo Pocket ความสูงก็ได้เลยพอดี แล้วที่มันก็ยังเหลืออีกเราก็เอาอะไรมาใส่ก็ได้เป็นอุปกรณ์ที่ต้องการกันกระแทกสักหน่อยแล้วเก็บไว้ตรงนี้แผ่นตรงนี้ก็หมด ต่อมาด้านในเนี่ยตรงนี้ก็ยังมี elastic ให้อีกสี่ช่องเนี่ยเราก็สามารถเอาอะไรมาเหน็บก็ได้ปากกาหรือว่าเป็นกล่องใส่เมมแบตเตอรี่อะไรเงี้ยก็เหน็บมันลงไปได้ตรงนี้แล้วก็ช่องสุดท้ายก็คือเป็นช่องด้านในตรงเนี้ยอันนี้จะใส่อะไรก็ได้แต่คิดว่าน่าจะเป็นพวกของแบนๆถ้าเป็นเบนเก็บนะก็คงจะเป็นพวกซองหรือว่าสมุดอะไรแบนๆอย่างอันนี้ก็จะเป็นซองใส่เมมที่ใช้แล้วเวลาปกติไปออกทริปเนี่ยเราจะต้องมีไอ้ซองอะไรประเภทเนี้ยเราก็เก็บไว้ตรงนี้พอเราถ่ายรูปจนเมมเต็มแล้วก็มาเหน็บเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยโอเคช่องใส่ของก็มีแค่นี้แหละทีนี้เราก็มาจัดเก็บของซึ่งตามความเห็นเบนเนี่ยเบนจะเอาไอ้ซองที่เอาไว้ใส่กล้องเนี่ยคว่ำลงไปอย่างนี้ประกอบร่างอย่างนี้เพราะว่ากล่องเนี่ยมันจะมีการกันกระแทกด้านข้างแล้วก็ตรงตูดเบนก็เลยอยากให้อุปกรณ์ของเรามันถูก protect อะก็เลยคว่ำอุปกรณ์ลงไปแบบนี้แล้วก็ด้านบนตรงเนี้ยก็จะเห็นว่าเรามีการเก็บอุปกรณ์อะไรบ้างเวลาที่เราปิดมันก็จะมองเห็นว่าเราเก็บอะไรบ้างเพราะว่ามันเป็นหน้าต่างใสๆแบบนี้ โอเคเสร็จแล้วก็รูดซิปปิดเรียบร้อยอันนี้เราก็จัดเก็บของเสร็จแล้วทีนี้เดี๋ยวเบนจะลองใส่กระเป๋าเดินทางให้ดูสมมติว่าโอเคเราพร้อมที่จะเดินทางแล้วอุปกรณ์เราอยู่ในกล่องกันกระแทกอันนี้เรียบร้อยทีนี้ลองมาใส่กระเป๋าเดินทางกันดูดีกว่า กระเป๋าเดินทางตัวนี้เป็นกระเป๋าเดินทางโปโลขนาดยี่สิบนิ้วเดี๋ยวเบนจะลองใส่ดูนะว่ามันจะกินที่แค่ไหนตัวว่าทริปเรามันเป็นทริปเล็กๆกันนะ เปิดซิปก่อน ฟืบอ่ะเปิดกระเป๋าออกมาละเสร็จแล้วเราก็อาจจะเก็บอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เราไว้ตรงนี้แล้วก็วางไว้แล้วก็รัด แล้วก็ใส่เสื้อผ้าไว้ด้านข้างๆล็อกล็อกล็อกมันไว้อย่างเงี้ยมันก็ช่วยทำให้กระเป๋าเราเนี่ยเป็นระเบียบมากเราก็จะหยิบใช้ของได้ง่ายๆด้วยแล้วก็มีการกันกระแทกด้วยก็สำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo dot com slash shop เข้าไปที่ช่อง search แล้วก็ search GearUp เว้น Case เว้น Large ถ้าใครสนใจจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากจะมาดูสินค้าตัวจริงก็ถามมาที่ ไลน์ at ilovetogo ต้องมี at sign ข้างหน้าด้วยนะหรือว่าจะสอบถามทาง Facebook Messenger ก็ได้โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้ไว้ติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นไอเทมอะไรอีกคลิปนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย